มาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะทำพะแนงไก่นะคะ ไก่แบ่งทำปอเปี๊ยะเนาะ ไม่เยอะ อ่า ก็ทำแค่นี้ อ่า สามอก แบ่งไว้ผัดปอเปี๊ยะ ลูกสาวบอกว่าขอกิน ขอกินปอเปี๊ยะไก่ไม่เอาหมู แต่เอาจริงๆบ้านนี้ก็จะทำแต่ไก่นะคะ เด็กๆชอบเนาะ พรุ่งนี้เมนูปอเปี๊ยะ วันนี้ทำพะแนงหมูพะแนงไก่ พริกแกงผัดเครื่อง เพิ่มพริกสด พร้อมกระเทียมนะคะ เจียวให้หอมเนาะ ชิ้นใหญ่ๆ อันนี้ก็น่าจะได้สองเวลาของฝรั่ง ถ้าลูกไม่มาแย่งนะคะทุกคน นี่เลยนะคะพี่น้องขา ชิ้นใหญ่ๆเป๊ะๆ สุกแล้วเราก็จะใส่กล่องเนาะ แพ็คนะคะ อันนี้สักสองจาน สองที่ สองครั้ง ทำเท่าที่มี ไม่เยอะมาก ถ้าลูกสาวไม่มาขโมย <laughs> ครับ ก่อนกลับบ้านนะคะ ปีนี้ จะไม่ทำห่อหมก สองอาทิตย์เองแป๊บเดียว อันนี้เป็นไก่แล้วเดี๋ยวมาทำหมู เรียบร้อยค่ะ อาหารฝรั่ง ตอนเมียไม่อยู่หุงข้าวกินเองเป็นนะคะ พะแนงต้องแบบเป็นน้ำจงเหล่งเนาะ บ้านนี้ฝรั่งชอบแบบนี้นะคะ สไตล์ แตกต่างแต่ละบ้านพี่น้อง หนึ่งเมนูจบไป